สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดจุดเจ็ดศูนย์ ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าจุดเจ็ดห้า ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดเจ็ดสี่ ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยจุดสองสอง อ่อนตัวลงมาประมาณ แปดจุดห้าสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้มีการร่วงลงทดสอบระดับต่ำสุดในรอบหนึ่งสัปดาห์ หลังจาก นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ กระตุ้น แนวโน้มเศรษฐกิจให้มีทิศทางสดใสมากขึ้น สถานการณ์ดังกล่าวหรือท่าทีของนายโดนัลด์ทรัมป์ที่มีความกระตือรือร้นในการออกมาตรการและดำเนินการกระตุ้นเศรษฐกิจและการจ้างงานและส่งเสริมภาคการผลิต ส่งผลให้ทิศทางตลาดหุ้นมีการปรับตัวดีขึ้น และส่งผลให้นักลงทุนโยกเม็ดเงินลงทุนจากตลาดทองคำเข้าสู่ตลาดสินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มสูงขึ้น แต่อย่างไรแล้วก็ตามทิศทางราคาทองคำยังคงได้รับแรงหนุนและพยุงไว้ หลังจากดัชนีดอลลาร์สหรัฐยังคงร่วงลง และเคลื่อนไหวใกล้ระดับต่ำสุดในรอบ เจ็ด สัปดาห์เมื่อเทียบกับสกุลเงิน จากนักลงทุนยังคงวิตกกังวลเกี่ยวกับนโยบายของนายโดนัลด์ทรัมป์ที่ยังคงไม่มีความชัดเจน สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ขายทองคำออกมา ห้าจุดศูนย์สามแปด ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ดศูนย์ ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบสี่จุดห้าแปด ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปได้ระดับ สิบหกจุดเก้าห้า อ่อนตัวลง ศูนย์จุดหนึ่งสาม ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปได้ระดับ หนึ่งหมื่นสองหมื่นหกสิบแปดจุดห้าหนึ่ง จุด บวกขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดแปดศูนย์ จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปได้ระดับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสี่สี่ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปได้ระดับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าสี่ อ่อนตัวลง ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากดอลลาร์ทรงตัวใกล้ระดับต่ำสุดในช่วงเช้าวันนี้ ดอลลาร์เคลื่อนไหวใกล้ระดับต่ำสุดในรอบ เจ็ด สัปดาห์ หลังจากนโยบายกีดกันการค้าของโดนัลด์ทรัมป์ยังคงส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์สหรัฐมีทิศทางอ่อนแอลง ขณะที่นายโดนัลด์ทรัมป์ได้มีคำสั่งสร้างกำแพงกีดกั้น ชายแดนสหรัฐและเม็กซิโก สถานการณ์ดังกล่าวยังคงทำให้ นักลงทุนวิตกกังวลเกี่ยวกับทิศทางการค้าและการ ทำธุรกรรมทางด้านการเงินจนดัชนีดอลลาร์สหรัฐมีการปรับตัวลดลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แตะระดับต่ำสุดนับตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคม อย่างไรก็ตามทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจากทิศทางตัวสินทรัพย์เสี่ยง ดีดตัวขึ้นตอบรับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของนายโดนัลด์ทรัมป์ ตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในวันพุธ โดยดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์กลับมาปิดเหนือระดับ สองหมื่น ได้เป็นครั้งแรก ขณะที่การเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนในฝั่งสหรัฐยังกระตุ้นความเชื่อมั่น และมาตรการของนายโดนัลด์ ทรัมป์อาจจะกระตุ้นให้ผลตอบแทนในส่วนของตัวสินทรัพย์เสี่ยง เพิ่มสูงขึ้นจนดึงดูดนักลงทุนให้โยกเม็ดเงินเข้าไปลงทุนเพิ่มเติม ในส่วนของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ ปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เป็นวันที่สองติดต่อกัน ทั้งนี้วันนี้ดัชนีดาวโจนส์บวก หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดแปดศูนย์ จุด หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวบวก สิบแปดจุดสามศูนย์ จุด หรือว่า ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ บวก ห้าสิบห้าจุดสามแปด จุด หรือว่า ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่ยังคงแข็งแกร่ง ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ยังคงกดดันราคาทองคำ เมื่อสหรัฐเผยจำนวนผู้ขอยื่นสินเชื่อเพื่อทำการจำนองเพิ่มสูงขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา แม้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยจะดีดตัวขึ้น สมาคมธนาคารเพื่อการจดจำนองหรือ เอ็ม บี เอ ของสหรัฐเปิดเผยยอดสินเชื่อกู้จดจำนองปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น โดยดัชนีสินเชื่อที่อยู่อาศัยพุ่งขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา และดัชนียื่นขอสินเชื่อเพื่อการรีไฟแนนซ์ปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่สต็อกบ้านในตลาดลดลงในเดือนธันวาคมแตะระดับต่ำสุดในรอบ สิบแปด ปี ขณะที่อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยเพื่อการจดจำนองแบบคงที่ระยะ สามสิบ ปี ในวงเงิน สี่แสนสองหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นสู่ระดับ สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา จากระดับ สี่จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงก่อนหน้า สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ และ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด สำหรับกลยุทธ์การลงทุน อาจจับตาเมื่อราคาดีดตัวขึ้นว่าจะผ่านระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือไม่ หากยังไม่ผ่านราคาอาจเกิดการปรับฐานหรืออ่อนตัวลงเพื่อสะสมแรงซื้อบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้แนะนำอาจแบ่งทองคำออกขายเมื่อไม่ผ่านโซนแนวต้านดังกล่าว โดยตัดขาดทุนหากราคาผ่านระดับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เพื่อรอซื้อคืนเมื่อราคามีการอ่อนตัวลง ไม่หลุดระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ